มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่ไปซื้อมือถือตามร้านนะครับ หรือว่าอาจจะเคยให้คนอื่น สมัครอีเมลให้นะครับ หรืออาจจะเคยให้คนอื่นดาวน์โหลดโปรแกรมให้นะครับ วิธีนะครับที่จะทำให้มือถือของเรานะครับปลอดภัย นะครับ ก็คือการลบ อีเมลนะครับที่อาจจะมีคนอื่นเข้ามาใช้งานเครื่องของเรา หรือว่าอาจจะมีคนอื่นล็อกอินไว้ในเครื่องของเรานะครับ ใส่ Gmail ไว้ในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ เราจะลบ Gmail พวกนั้นได้อย่างไรนะครับ Gmail ที่ไม่ใช่ของเรานะครับ เราอยากจะลบออกให้ไปที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่คำว่า บัญชีนะครับ บัญชีตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่า Google นะครับ เห็นไหมครับ Gmail ไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ให้กด นำบัญชีออกตรงนี้นะครับ แล้ว Gmail ที่ไม่ใช่ของเราก็จะถูกลบออกจากมือถือของเรานะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ Gmail พวกนี้ก็จะฝังอยู่ในมือถือของเรานะครับ ติดอยู่กับมือถือของเรานะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ นะครับ การแฮกมือถือผ่าน Gmail ก็ เจอกันมาหลายเครื่องแล้วนะครับ เจอกันมาหลายเคสแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาแฮกหรือ เราอยากสร้างความปลอดภัยให้มือถือของเราก็ให้ลบ Gmail ที่เราไม่ได้รู้จักออกจะดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการตั้งค่าความปลอดภัยให้มือถือของเรานะครับ ป้องกันมือถือโดนแฮกจาก Gmail นั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายช่างจน ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ